เงิน Fiat จะล้มไหม และธนาคารจะมีล้มอีกไหม เพราะตอนนี้ 11 ธนาคารที่จ่อคิวอยู่
คือต้องย้อนนิดนึงก่อนว่าแบงก์ล้มเนี่ยมันมักไม่จบที่แบงก์เดียว <laughs> นะครับโดยธรรมชาติของวิกฤตเศรษฐกิจมันไม่จบแค่
เออ
2-3 แบงก์นะครับผมก็ผ่านไปเยอะแล้วแต่เวลาล้มเนี่ยเงิน fiat ก็ยังอยู่นะครับตอบคำถามแรกของคุณหนุ่ยก่อนนะครับเพราะว่า
อ่า
ผมก็ยังเชื่อว่าการเดินทางระหว่างเงิน fiat กับเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันสามารถ parallel ไปได้เหมือนทองคำกับเงิน fiat ที่อยู่ด้วยกันมานะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไปได้จนไม่ได้มีปัญหาอะไรจนถึงทุกวันนี้ คราวนี้เนี่ยถามว่ามันจะมีแค่แบงก์เดียวไหมมันคงยากเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่า แล้วในธนาคารเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เงิน มีเงินก็ไม่มีประโยชน์สิ่งสำคัญอยู่ที่ความเชื่อมั่นเมื่อใดก็ตามที่คุณขาดความเชื่อมั่นก็คือ trust กับสถาบันการเงินเมื่อไหร่เนี่ยการที่คุณจะเรียกคืนไม่ง่าย เห็นไหมครับ
เออ
คือสุดท้ายก็ตามไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอ้ bank run เนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้แล้วคือการคนไปถอนเงินเนี่ยทำให้ธนาคารเจ๊งไม่ได้เพราะธนาคารมีหนี้เสียเยอะหรือขาดทุนแต่มันทำให้เกิดความเชื่อมั่นที่ลดลง วันที่เกิดต้มยำกุ้งเนี่ยเราเริ่มต้นก่อนผมจำได้เลยเริ่มต้นจาก16 Finance โดนปิดก่อน นะครับก็เหมือนกับตรงนี้เลยครับ Silver Bank ก่อนหน้านี้มี Silvergate นะครับ Silver Bank SVB แล้วก็มี Signature Bank ตามมาตอนนี้ก็มี First Republic ผมยังเดาไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะมีอีกเท่าไหร่แต่ตอนนั้นเนี่ยของประเทศไทยเราเริ่มกันที่ตอนต้มยำกุ้งนะครับ16 Finance แล้วก็ตามมาด้วย58 Finance แล้วก็จริงๆโบรกเกอร์ยุคนั้นก็ถ้าไม่ได้ถูกกับ
เออ อืม
Finance จะรอดนะครับอย่างของผมเนี่ยชื่อก่อนหน้านี้คือ Country Group ก็ผ่านต้มยำกุ้งมานะครับไม่ได้โดนปิดกิจการ
อ๋อ
ผ่านมาจนตอนนี้มา
อา
rebrand เป็นพายก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะโบรกเกอร์เดี่ยวๆจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลนะครับคือประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะกลัวผมให้สบายใจได้นิดนึงว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมีหนี้ต่างประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ 0.2% ของหนี้ทั้งหมดที่สร้างกันขึ้นมา อันนี้รวมทั้งเอกชนและรัฐบาล
อาก็น้อย
น้อยมากครับส่วนใหญ่จะใช้หนี้ของในประเทศสังเกตนะครับว่าตราสารหนี้ออกมาเยอะมากผมคิดว่าประเทศไทยเรามีสถานะที่อยู่ได้นะครับคือตอนที่เกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ย
น้อยมาก
เรายังไม่มีมูลค่าการซื้อขายระดับ 80,000 ถึง 100,000 ล้านบาทต่อวันนะครับวันนั้นเต็มที่ก็ 40,000 ล้านบาทนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มูลค่าการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยมีมากกว่าเดิมถึงเกือบเท่าตัวตั้งแต่ยุคของซับไพรม์เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นต่อให้เขาขายมาแรงๆระดับ
อืม ครับ อืม
200,000 ล้านบาทคุณหนุ่ยครับวันหนึ่งเราก็เทรดแสนล้านแล้วครับเพราะฉะนั้นต่อให้เขาขายลงมาเนี่ยเราก็มีสภาพคล่องพร้อมที่จะรับทั้งสถาบันและก็นักลงทุนรายย่อยตรงนี้มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกเราได้ในระดับหนึ่งว่าอุ้ย
อืมๆ อา
วิกฤตนี้เนี่ยเราก็น่าจะผ่านไปได้นะครับคือผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะแต่รู้ว่ามันยังไม่จบแล้วก็กี่แบงก์ผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันคงต้องมีอีก
อืม เชื่อไหม
ครับ
ทั้งหมดที่พี่กวีเขาวิเคราะห์จากโลกการเงินน่ะ
<chuckles> เชื่อสิครับมันก็เป็นภาพนั้นแหละแต่ตอนนี้เราเห็นภาพของ decouple แล้วกันนะครับของ
อืม
หุ้นลงแต่ว่าคริปโตขึ้นนะฮะอันเนี้ยปกติมันจะขึ้นตัวไปในทิศทางเดียวกันซึ่งสัปดาห์นี้ต้องจับตามองนะครับเรื่องของธนาคารจะล้มเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ไปดูเรื่องของ FOMC ที่กำลังจะประกาศด้วยนะตอนนี้สมการค่อนข้างซับซ้อน คิดชั้นเดียวอาจจะไม่ค่อยได้นะครับโดยอย่างเพราะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย186 แบงค์เนี่ย ก็ค่อนข้างเข้าข่ายนะครับสุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่จะตามไปนะ
อืม
Silicon Valley เองหรือว่า
เยี่ยม
First Republic เองเนี่ยก็พวก Bancorp ทั้งหลายเนี่ยที่มีตัว unrealized loss to equity ratio ที่ค่อนข้างสูงนะฮะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้อันตรายนะแต่ว่าเลขติดดอยเยอะเหมือนกันงั้นอาจจะต้องดูเรื่องปัญหาสภาพคล่องด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะ
อืม อืม
ตัว SVB แล้วนะตอนนี้คือแห่กันไปถอนนี่ก็คือทุกแบงก์แล้วแบงก์ที่เล็กๆเนี่ยก็คือกลัวเราไม่อยู่ SVB ก็จริงแต่ไอ้แบงก์เรามีปัญหาเปล่าไปถอนเอาไว้ก่อน ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณแบงก์ระดับ top นะติด top 5 เนี่ย Bank of America JP Morgan Citigroup นะหรือว่าจะเป็นพวก
อืม อืม
Wells Fargo เนี่ยพวกนี้ได้เยอะสุด Bank of America รู้สึกได้เยอะสุดนะฮะ
อืม
cash flow ไหลเข้าไปเต็มเลยก็พูดฝั่งคริปโตนิดหน่อยละกันนะสรุปฝั่งคริปโตก็คือคริปโตเนี่ยยังเห็นเทรนในการขึ้นอยู่ตราบใดก็ตามที่ปัญหาวุ่นวายของแบงก์เนี่ยยังคง
ครับ
continue นี้ต่อไปก็คงจะขึ้นแบบบีบๆอัดๆบีบหัวใจขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคริปโตเนี่ยผมอนุญาตแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกcentralized finance กับ decentralized ถูกไหม
อา
Bitcoin เนี่ยมันมีความเป็นไร้ศูนย์กลางอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นความไร้ศูนย์กลางที่พึ่งพาศูนย์กลางนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เรายังเห็นโปรเจกต์ต่างๆเช่น USDC USDT ที่มันผูกติดกับ Fiat อยู่งั้นคริปโตเองเนี่ยมันไม่ใช่การไร้ศูนย์กลางแบบ
อา
100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการคาบเกี่ยว สังเกตว่าเห็นไหมครับว่า SVB Bank ล่มเนี่ยถึงขั้น USDC นี่หลุด peg งั้น
อืม
ถ้าเราเห็นธนาคารล่มเยอะๆเนี่ยใครบอกว่าเป็นผลดีกับคริปโตเนี่ยผมก็อาจจะเถียงนิดนึงนะ มันมีผลกระทบนะฮะเพราะว่าบางหลายๆอย่างเนี่ยมันยังผูกติดกับระบบ centralized อยู่ล่มเยอะๆไม่เป็นผลดีแน่นอนนะฮะลากลงพูดง่ายๆล่มเสร็จ
อืม อืม
exchange พังอ่ะคุณจะไปซื้อ บิตคอยน์ ที่ไหนอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ซื้อผ่าน
เออ
exchange ทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อืม
คุณจะไป peer to peer ตอนนี้หรอมันยังไม่มานะ Lightning ยังไม่เกิดนะครับงั้น
อืม อ้าวใครจะมาแลกกับผมมาเลยมาทางนี้เลยผมมีของแลกให้ไม่ต้องผ่าน
คริปโต <laughs>
Exchange
<chuckles>
<chuckles>
เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนไว้ก่อนนะว่าภาพมันไม่ใช่ว่าสวยหรูทุกคนบอกว่ากลับตัวแล้วเนี่ยระบบ
แล้วไงต่อ
fiat มันจะพังคริปโตจะมาแต่ผมมองแบบเป็นกลางนะผมก็บอกว่า เฮ้ยระบบ fiat มันอยู่มาเป็นกี่ปีวะ เป็นร้อยปีแน่นอนมันเห็นเรื่องการเสื่อมถอยแหละเราเห็นละเรื่องความเสื่อมศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคงไม่พังภายในวันสองวันหรอกนะฮะมันก็คงจะอยู่ต่อไปแหละอย่างที่พี่กวีว่าและสุดท้ายคริปโตก็คล้ายๆกับขึ้นมาแบ่งเค้กไหมเหมือนสมัยก่อนที่
อืม
บอกหนังสือพิมพ์จะตายนะนิตยสารจะตายนะอินเทอร์เน็ตมาแล้ว iPad มาแล้วสุดท้าย มันก็ยังอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในสัดส่วนที่มันเล็กลงนะแล้วมันก็จะมี
ครับ
ยุคใหม่มันขึ้นมาแทรกงั้นคริปโตมันก็น่าจะต้องเป็นคล้ายๆกันคริปโตเองยังไม่ได้แข็งแรงขนาดที่เดินได้ด้วยตัวเองนะฮะแล้วไม่พึ่งพาระบบศูนย์กลางเงินแบบเดิมๆตราบใดที่ทุกวันนี้ชีวิตประจำวันเราก็ยังต้องใช้เงิน fiat ในการใช้จ่ายซื้อของมันอย่างลากลึกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกาวไปไกลๆเราเรียกกาวเนาะคิดว่าเดี๋ยวมันขึ้น to the moon แล้วไม่กลับมาคุณก็ต้องใช้สตินิดนึงนะในการดูนะแล้วก็ยังมีผลกระทบเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นซึ่งครั้งนี้
อา อืม
FOMC สำคัญมากนะคุณเจโรมจะเอายังไงดีกับสมการที่เปลี่ยนไปมีเรื่องของแบงก์ล้มเข้ามายังคงยืนยันจะจัดดอกเบี้ยหนักอยู่หรือเปล่านะซึ่งโคตรสำคัญเลยนะครับ